คุณเคยเห็น Penguin เดินไปตลาดปลาเองไหมคะ ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนนะคะ แต่นี่เป็นเรื่องจริงของ LaLa Penguin ราชาที่เคยสร้างความฮือฮาในญี่ปุ่น มันไม่ได้แค่เดินเล่น แต่ยังรู้จักซื้อปลาด้วยตัวเอง แถมพกเป้ใบจิ๋วไว้เก็บปลาสดกลับบ้านอีกด้วย LaLa เคยเป็น Penguin ป่า แต่ถูกพบติดอยู่ในอวนประมงได้รับบาดเจ็บหนัก ครอบครัวนิชิโมโตะช่วยดูแลจนหายดี แต่แทนที่จะปล่อยกลับทะเล LaLa กลับเลือกที่จะอยู่กับพวกเขา และที่น่าทึ่งกว่านั้น มันเรียนรู้วิธีเดินไปตลาดปลาเองทุกวัน เพราะเจ้าของอายุมากเกินกว่าจะพาไป พวกเขาจึงฝึกให้มันเดินไปหาอาหารเอง และเตรียมเป้สะพายหลัง ให้ใส่ปลากลับบ้านอีกด้วย เจ้าตัวเล็กนี่เดินเตาะแตะไปตามถนน สร้างรอยยิ้มให้ชาวบ้านเสมอ ปลาทูและปลาซาดีนคือของโปรดของ LaLa ทุกครั้งที่มันเดินถึงร้าน เจ้าของร้านปลาก็จะเอาปลาใส่เป้ให้แบบรู้ใจ แต่ระหว่างทางกลับบ้าน อากาศในญี่ปุ่นหน้าร้อนร้อนจัด จน Penguin ทนไม่ไหว LaLa เลยมีจุดพักลับ นั่นก็คือบ้านของเพื่อนบ้าน มันจะเดินเข้าไป รอให้เจ้าของบ้านออกมาฉีดน้ำรดตัวให้เย็นฉ่ำ เหมือนเป็นสปาส่วนตัวของมัน ใครจะเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง น่าเสียดายที่ LaLa จากไปหลายปีแล้ว แต่เรื่องราวของมันยังคงถูกพูดถึง นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน